สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนกันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็นบริการแนะนำค่ะ บริการข้างล่างตรงนี้สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องดูข้างหน้าด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายบริการรวมกันไว้ตรงนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะเลือกเป็นถูกใจค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ แล้วก็เปิดโพสต์ขึ้นมาเลย โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นำมาใส่แถบตรงนี้เลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะใส่หนึ่งร้อยค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ มาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำหนึ่งบาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อไปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของคุณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำสลิปของเราค่ะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ อันต่อไปค่ะ เป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ เราก็สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet ของเราให้เสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำลิงก์ค่ะ จากแอป อั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไปเหมือนเดิมค่ะ อันต่อมาค่ะ เป็นชิลเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราก็เลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ค่ะไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็ใส่เลือกเลือกหัวข้อนะคะ ใส่รหัสลงไปแล้วก็ใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play หรือ App Store แล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ เก้า เนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ค่ะ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาได้ดำเนินการไวมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง เลย หากเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ